ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่ 14 มีนา 2567นะครับพ้อกันอยู่ตลาด ศรีธาตุอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ ควายหลายครับ ควายหลายควายไข่เนี่ยก็หลาย เวียดนามก็เขามาซื้อนะครับ เวียดนามก็เขามาซื้อหลายอยู่ ราคาควายพอฟังนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเด้อ อยากไปตลาดใดก็โทรสอบถาม 0897151744 นะครับ ฟาร์มมงคลชัยนะครับเดี๋ยวแนะนำเส้นทางหรือว่าอยากให้ทายควายแบบใด ก็โทรมาได้นะครับ เดี๋ยว เพื่อว่าเป็นการเสียเวลา ไปเบิ่งราคาควายลงมึงนะครับ เบิ่งราคาควายลงมึง ใส่ได้ตัวไหนมาครับนี่ นี่ที่แม่นี่ของเจ้าบ่นี่ นะ แม่ท้องไปครับนี่ แม่เดียวเนาะ แม่เดียว จักบาทกับแม่เดียวนี่ นะ เป็นผู้เจ้าของเพิ่นเอาอีดอนก็ได้ถึงอีดอนจักบาทท้องบ่
มัน รับประกันท้องครับ
รับประกันท้องสูงเท่าไหร่130บวกกี่ดอกเนาะ130บวกอยู่ แม่ดอนนี่ ร้อยรับประกันท้อง ควายสีลูกสองในท้องนี่แหละครับ ควายสีลูกสองในท้อง สูง130บวกนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ 37,000ใส่ได้ไหมตัวเจ้า
หลายตัว
ใส่ละอยู่ใส่เนี่ย 37,000เนาะ ใส่นี่ที่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ยักบาทนี่
นี่37
ตัวนี้27,000แม่ลูกเนี่ย แม่ลูกลูกผู้ห้องไว้33,000ตัวนี้ได้บ้านนี่ เอาขอเบอร์โทรได้บ้านนี่
061ครับ
061
669
619
669
669
6961ครับ
6961
หอยออกครับ
ห้อยออฟเนาะเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามลงมึงแม่ดอน แม่สาวนะครับแม่ลูกนะครับของห้อยออฟนะครับ พอพันลูกตัวใดละพร
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านอายุเท่าไหร่ละครับเนี่ย
อายุประมาณ สิบ่เข้า2 ปีนะแต่ว่าบ่ทันถึงเลย
สูงเท่าไหร่ละพร
มันบ่ได้แทกที่ซุ่มนี่มัน
130กว่าหรอกเนาะ
30กว่านี่ได้แท้นี่
130กว่าหรอกลูกเบิ่มพันล้าน
37
ลูกเบิ่มพันล้าน กินไปได้แซ่บเนาะข้าวโพดก็เลย กินผู้เดียววันนี้แม่บ่เอิ้นหมู่เอิ้นพวกเพิ่น ลูกเบิ่มพันล้านตัวผู้ เพื่อจะเข้า2 ปีนะครับ
ธรรมดา
เปิดราคาเท่าใดพอนี่
ราคาเพิ่นห้อง 28,500
ห้อง 28,500 28,500พะนะครับ พอพันลูกเบิ่มพันล้าน ถึงเงี้ยวเข้าดี พ่อพันธุ์ลูกเบิ่มพันล้านสูงยาวเขา ของเจ้าสิพ่อ เอาขอเบอร์โทรนะครับนี่
เฮ้ยไม่มีเบอร์โทร ไม่ดูโทรศัพท์
นี่เปิดราคาเท่าไหร่ก็
ท่านเจ้าของควายตัวเอ็นสีขาวรับตังค์นะครับ
25,500 20,000
พี่น้องเจ้าของควายตัวเอ็นสีขาว ออกไปรับตังค์นะครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบอร์โทรห้อยออฟลองเบิ่งนะครับเด้อ ยอมไหมพี่พ่อ กล้วยเตี้ยตัวแม่ที่เนาะพ่อเนาะ ตัวแม่ ตัวแม่ กล้วยเตี้ยตัวแม่ เอาจูงไว้พี่พ่อ ฟันน้ำนมอยู่ดอกเราว่านะครับ ตัวแม่ สีสูงเท่าไหร่เนาะนี่ร้อย
ประมาณเมตร2 เซนครับ
เมตร2 เซน เป็นสัตว์รถเท่าใดบุนะเปิดราคาไปเท่าใดละพ่อนี่ เปิดราคาไป30,000เปิดราคาไป30,000เท่านั้นแล้วว่าเอาขอเบอร์โทรได้มัน 061 502 9925เอาผู้ใดได้คุยเตี้ยคุยเตี้ยนะครับโทรสอบถามเบอร์โทรเพิ่นลองเบิ่งเด้อครับเด้อ โทรสอบถามเพิ่นลองเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่ง แม่อื่นอีกลองเบิ่งนะครับ แม่ลูกของเจ้าสิครับนี่ เจ้าของไปทางใดหมดเนาะนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งข้อมูลลองเบิ่ง ตลาดอำเภอศรีธาตุ ใส่พ่อพันธุ์ เจ้าสิครับนี่ สูงเท่าใดเนาะครับนี่
120
ร้อยเช้าลูกไออายุเท่าใดครับ
แต่ว่า10 เดือนจักแม่นมัน
10 เดือนลูกพ่อใดครับนี่
เบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านพะนะแต่ว่าหน้าเขากว้างดีเนาะ ตัวผู้น้อยลูกเบิ่มพันล้านนะครับ เขาเล่เขากลางดีอยู่ เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้20,000นะครับตัวนี้ที่อีกตัวหนึ่งของเจ้า ตัวนี้ตัวผู้คือกันผู้น้อยคือกัน ผู้น้อยยักบาทครับนี่ ตัวนี้16,000เนาะ ตัวนั้น20,000กว่าบาท ใส่ได้มาอีกตัวครับ สองตัวนี่ที เราได้มาสองตัวนี่ ตัวนั้น20,000กว่าบาทเนาะ ตัวนี้16,000เอาขอเบอร์โทรนะครับ
093
093
454
454
1974
1970
74
1974เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเบิ่งนะครับ พอพันธุ์ผู้น้อยเอาไปจับสัตว์ไปคุ้มฟูงก็ได้ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับตัวหนึ่งกับ10,000กว่าบาทตัวหนึ่ง20,000กว่าบาทนะครับเอาโชคโชคกันมานะครับเด้อ แม่ลูกลูกผู้ให้ลูกแม่เนาะครับ ลูกผู้แม่สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
ผู้ใดว่าบ่103อยู่
แม่สูง130บวกอยู่นะครับควายลูกใดแล้วครับ
จะลูกสามลูกสี่
ลูกสามนี่ล่ะค่าแม่ลูกสี่เขาท้องแม่เพิ่นทับอีกไปครับนี่
ทับแล้วจ้ะ
แม่ทับพ่อใดไป
8 เดือน บ่วันบ้าน
พ่อบ้านรับจ้างทับน้ำบ้านนะเนาะ แม่ก็สูง130บวกอยู่นะครับ ควายลูกสาม ติดแม่แต่ว่าเราก็ลูกซี ในท้องนะครับลูกซีในท้อง แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับ แม่ลูกเปิดราคาไว้39,000 บาทแล้วว่า แม่ลูกเปิดราคาไว้39,000 บาทลูกตัวผู้แต่ว่าในท้องก็รับประกันท้องบ่
รับประกัน
ในท้องรับประกันท้องเนาะ39,000 บาทแม่ลูกเอาขอเบอร์โทรนะครับ
090
090
762
762
6263
6263เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกับ แม่เราลองเบิ่งนะครับเอาโชคๆกันมานะครับเด้อแม่ลูกแม่กระท้องรับประกันท้องให้อย่างดีนะครับ เอาแม่ลูก สวัสดีครับ ได้ล่ะ เจ้าของคุ้ย ลูกเถิกเนาะแม่ลูกลูกเถิก แม่ลูกลูกเถิก ลูกไหนข้าแม่น่ะ ลูกสามติดแม่เนาะ แม่ก็ท้องอีกอยู่ติคือท้องไงใช่ฮะ แม่ท้องว่างลูกสามติดแม่ ลูกได้2 เดือน แม่ลูกตัวผู้ลูกผู้นะครับ แม่ก็สูง130กว่าเลยเนาะ ฮะ แม่สูง141ปาดตัว แม่สูง141แม่สูง140พะนะแล้วว่า แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
อยากได้49
แม่ลูกห้อง49,000 บาท แม่ลูก49,000 บาทนะครับ ตัวฟูน้อยที่ตัวนึงอ่ะ
ครับลูกมัน
บ่ตัวนั้นไหมฮะ
บักบิ๊กเท่าไหร่บักบิ๊ก
จักบาทพอพันน้อย 19,500ฉีดสีแล้วที19,500เนี่ย พอพันน้อย19,500ตัวนี้เราห้อง40,000 กว่าบาทนะครับ แม่ลูกห้อง40,000 กว่าบาท ตัวนี้ห้อง19,500ที ครับ ขอเบอร์โทรหน่อยเสียบิ๊ก
061ครับ
061
084
084
36
3661เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเบิ่งนะครับพอพันห้อง10,000 กว่าบาทนะครับ ลูกเงินดีนะครับ ลูกเจ้าเงินดีพะนะพอพันน้อยๆหน้าเขากว้างดีนะครับ ห้อง19,000 บาทนะครับโทรสอบถามรายละเอียดเบิ่งตามเบอร์โทรด้วยครับเด้อ ก็คือลูกแม่ครับเนี่ย
ลูกแม่เนี่ยไอ้
ลูกแม่แม่สูงเท่าไหร่
บ่ได้วัดมากอยู่ร้อย
130กว่า35บวกอยู่ดอกเนาะแม่มัน ลูกตัวแม่ย่างดี แม่ลูกตัวแม่ย่างดีควายลูกใดเนาะครับติดแม่นี่
กล้วยลูกที่สอง
ลูกสองติดแม่
ลูกสามเขาครับ
ลูกสามแม่ท้องอีกไป
แม่พาไปแล้วครับจะเดือนกว่าแล้ว
แม่ทับไปเดือนกว่าแล้วนะครับลูกตัวแม่โค้มตัว
ตัวนี้ละ
โค้มพ่อเก่านี่ครับทับตัวพ่อเก่านี่แหละเราว่า นะครับ ลูกสองติดแม่ลูกสามในท้องนะครับ ลูกสองติดแม่ลูกสามในท้องเอาแม่ เอาลูกแม่ไป เลี้ยงแล้วก็ในท้องก็ทับอีกแล้วไหมครับ
ซื้อสองในสามแล้ว
ซื้อสองได้สามแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป40,000 ห่างเนี่ย
แม่ลูกเปิดราคาไป45,000ต่อได้พร้อมนะเราว่าเอาขอเบอร์โทรนะ
083 148
083 148
5126ครับ
5126เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรต่อรองราคาได้นะครับเด้อเอาโชคๆมันๆนะครับ เอา
เอากล้วยไปอีกสองตัวนะครับ
แม่เดียวสิครับนี่
เนี่ยเดียว
สูงเท่าไร 142แม่เนี่ยท้องไปครับนี่
สูง142 เพราะท้องมันขายลูกเถอะบอกมันเพิ่นมาตีว่าลูกกู
โอ้ รถท่านในท้องแต่ว่าเพิ่นขายลูกเธอก็
ก็ 40,000 กว่านั่นล่ะเนี่ย
ห้อง40,000โอลักเอาศูนย์สูง142 ขายลูกเธอก็ออกไป
45,000 142
ขายลูกเธอก็ออกไปห้อง42,000
ท้อง45,000
ห้อง45,000ตัวทั้งขวา
แต่ว่าคันสูง104อยากได้สี่เทิร์นอยู่
ครับเจ้
แต่ว่าคันบอกกันดีๆก็สิลดให้อยู่
แม่นี่กับแม่สาวจีนี่
แม่นี่สาวอันนี้
แม่นี่สาวสูงเท่าไหร่ครับนี่138 39ตัว
139
139นะครับแม่นี่ท้องว่างอยู่เนาะทั้งสองตัวเนาะ
ว่างว่างมัดสองตัว
ท้องว่างทั้งสองตัว เอาไปทับพ่อดีๆเอาพ่อ
ทั้งเงาทั้งสูง
แม่ ทั้งขวานี่แม่สาวแม่ทั้งซ้ายนี่ขายลูกออกไป
ขายลูกออกไป
ครับ เอาแม่ทั้งขวาเท่าไหร่วะครับ
42
42,000แม่ทั้งซ้ายเด้
45
45,000 บาทเอาขอเบอร์โทรแน่บาทนี่
ขอเบอร์โทร
ขอเบอร์โทร เบอร์โทร เบอร์โทรมีแต่เบอร์โทรเมีย
มีแต่เบอร์เมียมันยากเดียว
โอ้ยนอ
เบอร์โทรเจ้าของให้มันก่อน
พูดนะเอาเบอร์โทรเจ้าของให้ได้บาทนี่
บาทนี่
เอามา
อยู่ไหนเขียนไว้อยู่
เขียนไว้อยู่พะน่ะ
ว่าสิคนสิขอเบอร์นี่ละ
ตัวทั้งขวา42,000ตัวทั้งซ้าย 45,000ควาย
เดี๋ยว
ท้องว่างทั้งสองตัวแต่ว่าส่วนสูงดีดีเอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
เอาบาทนี้มีแล้วบาทนี้มันต้อง
มีเบอร์โทรแล้ว
เขียนไว้แล้วมันจำบ่ได้
เอาเบอร์ใดบัดนี้
เอา064
064
419
419
4582
4582
พอพ้นซ้ำสูงเอา
เอาพ้นซ้ำสูงเอาโชคมันหมันนะครับมีเบอร์โทรแล้วบัดครับครับ
ครับโอ้ยให้มัน ที่เบอร์โทรแล้ว
เบอร์โทรแล้วเอา
นี่เรารถได้มันสุดตัว
ต้องโทรสอบถามรายละเอียดกับบ่ายซ้ายเราเบิ่งนะครับ
มีแต่ตัวเงี้ยวๆบอกเพิ่นลำตัวเงี้ยว
ครับ ตัวเงี้ยวส่วนสูงดีนะครับ แม่ลูกคู่เนาะนี่
ครับผม
แม่ลูกคู่แม่สูงเท่าไหร่ครับ บัด
ร้อยสาม
135บวกกี่ดอกเนาะ
ประมาณนี้นะครับ
ควายลูกแรกบ่ครับนี่
ครับผม
ควายลูกแรกแม่สูง135บวกอยู่ ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวผู้ติดแม่ ผู้ใดอยากออกไปพัฒนาต่อทับโตต่อไปก็จะได้ลูกแม่นะครับบัด ทับโตต่อไปก็จะได้ลูกแม่แม่เพิ่นอ้างไง เป็นควายลูกแรก
มงคลชัย
ลูกสองติดแม่เอาลูกแรกลูกสองเขาท้องนะครับท้องว่างอยู่ เปิดราคาให้เท่าไหร่ครับนี่
35ครับ
เปิดราคาไว้ 35,000 บาทเปิดราคาไว้ 35,000 บาทเอาขอเบอร์โทรนะครับ
062
062
031
031
7489ครับ
7489เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้ลองเบิ่งเด้อครับต่อรองราคากันก่อนที่ซื้อสิขายสิมัดจำ นะครับนายฮ้อยเพิ่น คุย ต่อรองราคาร่วมทรงร่วมบ่ร่วมทรงสิไรครับผม แม่นี่
มาตัวเก่าล่ะ
ฮะ
ผู้ท่านแต่ขายอยู่ดิ
ว่าท่านได้ขายที่แม่นี่ สูงเท่าไหร่วะครับนี่
140บวกครับ
140บวก ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่แม่เพิ่นทับอีกไปนี่
ฮะ
แม่เพิ่นทับอีกไป
ขึ้นเดือนนึงแล้วผมบอกครับผมคิดว่าผมจะมาขาย
แม่ขึ้นเท่านึงแล้วเราเห็นว่าทับนะครับ แม่ลูกตัวแม่ย่างดี
แม่
ลูกตัวแม่ย่างดีควายลูกใดติดแม่เนาะครับนี่
ซื้อ ฮะ
ลูกตัวใดติดแม่
นั่นก็
ลูกสามติดแม่
โอ้ยลูกหาแล้วละครับ
ลูกห้าแล้วติดแม่พะนะโอ้เราก็เว้าตรงดีนะครับ ลูกตัวที่ห้าแล้วติดแม่
ว่าเนี่ยหนังมันดีอยู่
ครับแต่ว่าเนื้อหนังผิวพรรณเราก็เป็นควายสาว
เดี๋ยว ได้ลูกมีเป็นหาตัวหมดแล้ว
ครับ เนื้อหนังดีอยู่เปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
ว่าหาหมื่นแล้วครับ
เปิดราคาไป50,000นะครับเปิดราคาไป50,000แม่ท่านในท้องอีกเดียวเนาะ
ร่องกันได้
เปิดราคาไป50,000เนาะเอาขอเบอร์โทรหนะครับ
061
061
976
976
9414
9414เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดเบิ่ง
ทางโซ่กับกล้วย
แม่สูง140เท่าไหร่ก็
40บวกอยู่ครับ
40บวกเปิดราคาไป50,000ควายลูกหาติดแม่ลูกตัวแม่นะครับเอาโชคๆมานะครับเด้อ
43 ต่อร่องกันได้หลายเตืออยู่
ครับ ครับผมครับครับ แต่ยี่แม่เราก็ซื้อกันตัว
ยังว่าเราเบิ่งอยู่นี่แหละ
เตี้ยโอ้งามกว่าหมู่เด้นี่
ตัวเป็นตะเลียง
แม่สาวสิครับนี่
ครับผม
แม่สาว สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
135ครับ
135ท้องไปครับ
ยังครับ
แม่สาวสูง135ป้าดคือสีขาวเหลืองอุ้ยหุ้ยดีแท้ ลูกพ่อใดล่ะครับนี่
บิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดนะลูกบิ๊กเบิร์ด พุ่น เขาหางช่วงท้ายดี สูง135อยู่ดอกเนาะ ครับท้องว่างลูกบิ๊กเบิร์ด แม่สาวเขียวคู่หนึงไป
บ่ครับ
พัดน้ำนมโยนบ่ครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
อยากได้49ครับ
เปิดราคาไป49,000 บาท49,000ต่อรองได้ ลูกบิ๊กเบิร์ดใบหลอดเอกสารมีเนาะ
ครับผม
ใบหลอดเอกสารมีลูกบิ๊กเบิร์ด ใบหลอดเอกสารมามีลูกบิ๊กเบิร์ดเปิดราคาไว้49,000 บาท เอาขอเบอร์โทรนะครับบัด
062
062
540
540
9197
9197เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเมืองแม่สาวฟันน้ำนม
ที่200โลเลยราคา
ส่งฟรี200โลพ่อเจียมเล่าเหมาใจให้ดอก ราคา200โลนะครับเอาโชคๆมานะครับเด้อ ครับ แม่สาวที่ครับพ่อ สูงเท่าไหร่นอ130บวกอยู่ดอกเนาะ
30บวก
130บวกท้องไปครับนี่
บัว
สถานะท้องว่าง บ่ท่านได้ทับนะแต่ว่าปลายหางขาวนะควายเล่าปลายหางขาว ควายแม่สาวบ่ท่านได้ท้อง ปลายหางขาว เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับพ่อ
27,000พุ่นน่ะ
27,000 บาทเอาต่อรองเอาแม่ต่อเราตัวเนาะ หางมันขาวงามเด้อล่ะ
หางมันมีหน่อย
27,000 บาทนะท้องว่างแม่สาว
ซึ่งมันบ่เขาก็ห้อง
เอา27,000 บาทเอาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
08 9
089
278
278
5327
5327เราเปิดราคาไป20,000 กว่าบาท
เสวียน
พ่อเสวียนเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกับเราลองเบิ่งนะครับอันนี้เรื่องของ มา แม่สาวกันติน
เนี่ยสาวท้องแล้วนี่
ท้องจักเดือนแล้ว
ท้อง5 เดือนแล้ว
ท้อง5 เดือนแล้วตรวจท้องรับประกันท้องได้เนาะ สูงเท่าไหร่130เท่าไหร่
รู้ครับ
130บวกอยู่ดอก ค่อยแม่สาวเพื่อนแม่สาวท้องแรกเราว่ารับประกันท้องนะครับ รับประกันท้องเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
35ครับ
เปิดราคาไป35,000 บาท เปิดราคาไป35,000 บาทพะนะเราว่านะครับผู้ใดสนใจต่อรองเบิ่ง ล่วงตรวจท้องก่อนที่ซื้อสิขายสิมัดจำเอาขอเบอร์โทรหนะครับ
เบอร์โทรน้ำนั่นบอกครับครับ
ออฟมันละห้อยออฟว่าเบอร์โทร
ครับ
เบอร์เดียวกับห้อยออฟละศูนย์ยังก็ห้อยออฟ นะ061 669 6961แม่นี่เด้
แม่นี่ไว้เนี่ยครับ
ที่กล้วยเนื้อราคาเท่าไหร่ครับนี่
ห้องไป32
ห้องไว้32ห้อยออฟของผู้ใดสนใจโทรสอบถามห้อยออฟแล้วครับเด้อ เอาสุกโชคกันหมานเด้อห้อยออฟ เอาเมียสาวนะครับ เมียสาวลูกเบิ่มพันล้านนะครับกล้วย20 เดือน สูงร้อยรับประกัน137นะครับร้อยกัน137ลูกเบิ่มพันล้านเอกสารใบหลอดครบนะครับ สูงรับประกัน137นะฟันน้ำนมอยู่นะ เปิดราคาไว้35,000 บาทนะผู้ใดหยาหลายๆเอาไปใส่น้องมือ35,000 บาทนะไปพ่อพันเตี้ย พ่อพันเตี้ยกล้วยแค่ฟันเต็มปากแล้วนะครับ เปิดราคาไป25,000 บาท เปิดราคาไป25,000 บาทผู้ใดสนใจก็โทรสอบถาม0897151744ด้วยครับเด้อ ฟาร์มมงคลชัยแหละครับผมเอามา สีทาตั้มมือนี่ผมก็เลย ลงขายลงมึงนะครับผู้ใดสนใจโทรสอบถามมึง แม่สาวนี่สองแม่สาวนี่35,000ผู้น้อย
รบกวนท่านเอาไปส่งนะ
ควายเตี้ย25,000ลดราคาลงมาอีกนะครับ ผู้ใดสนใจโทร0897151744นะครับฟาร์มมงคลชัยนะครับ
เป็นพ่อเป็น
ตัดหางนี่แล้วนะ
อะไรครับอะไรครับ
เอามีปาดหางลูกปาดหาง
ลูกพ่อใดนี่
ลูกพี่เดียว
ฮะแม่สาวน้อย
โบแมนสาวด้วยครับโบแมนสาวด้วย
ตัวผู้น้อยทีนี่
ตัวผู้ด้วยประกอบจะเล่นนี่ครับ
ลูกเก้าเจริญทีโอ้ย
ผมลูกแข้งขามาเต็มครับเนี่ยอัตลักษณ์
เอาไปของร้านไม่บอกเลย
กล้วยอายุเท่าไหร่นี่
อันนี้11 เดือนครับเนี่ย
11 เดือนลูกตัวไหนก็
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญเปิดราคาเท่าไหร่
เปิดราคาไว้27 27
เปิดราคาไป27,000 บาทใบหลอดเอกสารครบเนาะ
ครับผม
ครับใส่ได้ตัวไหนไม่อีกกันของเจ้า
ได้นี่ลูกตัวสั้นนี่ครับ
อันนี้ลูกเจ้าสั้น ลูกเจ้าสั้นจักเดือนจักปี
14 เดือน
14 เดือนลูกเจ้าสั้นแม่สาว14 เดือน เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับลูกเจ้าสั้น
35,000 บาท
35,000 บาท
ทั้งหมดส่งฟรี
ทั้งหมดส่งฟรี
ภาคอีสาน
ปาดคือใจคือบ่ไปภาคใต้น้ำรถ
ภาคใต้ก็ไปกันได้
เสีย
80,000
<laughs> โอ้คือ แม่ดอนเด้ของเจ้าวัน
แม่นแม่ด้วยนี่ลูก
แม่ดอนลูกปู่ให้ลูกแม่
แม่บอกว่า
โอ้ยเนาะ
โอ้ลูกผู้ลูกเบิ้ม
แม่ดอนลูกปู่
นี่ลูกเบิ้มตัวแม่มันผสมแล้ว
ลูกเบิ้มสิลูกเพิ่นน่ะแม่ผสมตัวใดไว้
ผสมโบ บัวขาว
โบบัวขาวผสมบัวบัวขาวแม่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อัศวินฟาร์ม สูง139
แม่สูง139
ครับ
แม่สูง 130 เปิดไว้75,000แม่ลูก
เปิดไป 75,000ครับ นี่ลูกแก
ครับ เอาหลายๆตัวเนี่ยเอาขอเบอร์โทรมาบักวินเฮียเลยเด้เนี่ย
081
081
896
896
6893
6893
พอบอกเป็นค่อยงาม
พอเป็นคุ้ยงามเอาผู้ใดสนใจครับครับโชคโชคมันหมานครับ
ครับผมครับ ครับ ส่งฟรีครับภาคอีสานครับส่งฟรีครับ
ครับ พี่เอาส่งฟรีทั่วภาคอีสาน เอา สำหรับมื้อนี้นะครับตลาด อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับที่สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมรับฟังกับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ ขอได้รับความขอบคุณจากช่องฟาร์มมงคลชัย ผู้ใดมาบ่ถือตลาดใดก็โทร 0897151744 นะครับ สิบอกเส้นทางให้ขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ